ไอ้ฟุกกันลงเทเลวไม่ทันที่ได้เทช้างกัน
ต่อจากนั้นก็จะเป็นการกล่าวรายงานการแข่งขัน ถวายผ้า ก็จะเป็นภารกิจทุนเดิม นายกองค์การบริหาร
โอ้มันมีมันเชื่อแต่กันอยู่ข้างเนี่ย
ใช่ลงหลัง
มันไม่ใจเท้าเลยแม่
ไม่ลงหลังไม่ไก่เห็นแต่บอกมันไม่ได้แต่
ใจข้าง
แบบนี้นะ ไปก็จะเป็นการ
ไอ้พวกเพิ่งไม่ท่าเมียกันเมียเมียลงกัน
ประธานในพิธีสวดน้ำพระสงฆ์
สาธุสาธุ
แล้วก็จะเป็น
สาธุ
พิธีถวายผ้าเพื่อเป็นพุทธบูชา
สาธุ สาธุ
นะครับ
สาธุ
พิธีถวายผ้าจะไป ยังทางขึ้นนะครับเคลื่อน
สาธุ
เดี๋ยวตาช้างนะโว้ย
ย้ายไปยังทางขึ้นบริเวณ ทางขึ้นพระมหาธาตุเจดีย์
ที่ช้างแล้วโว้ยหน่วยทุกเราตีแล้ว
นะครับ แล้วก็จะมีการ
ทีนี้เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยเลย
รำมโนราถวาย
นี่หมาเน่นตรงนี้นะ
เป็นพุทธบูชานะครับรวมไปถึง
โอ้สาธุสาธุ
การฟ้อนรำจากคณะแม่บ้านชาว
นี่แล้วในทีนี้บุญนี้
หลังจากนั้นประธานฝ่ายสงฆ์และประธานฝ่ายฆราวาส
ถ้าบุญเลื่อนปีนี้ เราก็ไปเดี๋ยวเราไปทุ่งนู้นเลย
จะได้ ป้าย
เออเราไปทุ่งนู้น
จะได้ปักป้าย แห่ผ้าขึ้นธาตุ
เราพามาตั้งอยู่ข้างหลัง
เริ่มต้น อย่างเป็น
เราก็ไปถึงกันแหละ หยาบลอย
ตอนนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับทั้งแขกผู้มีเกียรติทั้งคณะ ที่ร่วมกันแห่ผ้าขึ้นธาตุในวันนี้ ประกอบด้วยขบวนฟ้อนรำและก็พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธา ขบวนศรัทธาต่างๆก็ยังคงยาวเหยียด
กล้องกล้องกล้อง
นะครับเป็นที่ ชื่นตาชื่นใจนะครับแล้วก็ทุกคนที่ได้ร่วม ในขบวนแห่ผ้า ก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะครับเพราะว่าความเหนื่อยนั้น ถูกลบล้างหายไป ด้วยแรงใจแล้วก็แรงบุญ ที่เราได้มีความพยายาม อย่างยิ่งนะครับในการเดินขึ้นเขาขึ้นพระธาตุเนี่ย เดินขึ้นมาก็ระยะทางและความชันนี่ก็ถือว่าเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นในวันนี้ บุญประการแรกนะครับที่พุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ กระทำสำเร็จ นั้นก็คือบุญแห่งความพยายามบุญแห่งความเพียร บุญแห่งความอดทนนะครับ ซึ่งถือว่า ทั้งความเพียรความพยายามความอดทนต่อความเหนื่อยยากลำบาก นั่นก็เป็น ก็เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าการปฏิบัติธรรม โดยที่เราไม่รู้ว่าธรรมนั่นก็คือความอดทนนะครับอันดับหนึ่งแน่นอน ถ้าไม่อดทนนี่ก็จะไม่ ขึ้นตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เห็นยอดควรแล้วก็ถอดใจ นะฮะเพราะฉะนั้นแสดงว่าทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับไม่ว่าท่านจะร่วมเดินหรือไม่ หรือจะร่วมเดินหรือไม่ร่วมเดินแต่วันนี้ท่านมาด้วยความเพียรมาด้วยความพยายาม มาด้วยอิทธิบาทสี่นะครับอย่างที่ผมได้กล่าวในเบื้องต้น
ครับผม
เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องขบวนศรัทธาได้ จัดผ้าให้กับ สาธุชนได้จับไว้ ก่อนที่จะได้เริ่มพิธีนะครับ ก่อนที่จะได้เริ่มพิธี สำหรับท่านที่จะ มอบทุนการศึกษานะครับ ในปีนี้ก็เหมือนเดิม ให้ท่านได้ถวายทุนการศึกษาต่อพระเดชพระคุณนะครับ พระเทพวชิรากร แล้วพระเดชพระคุณก็จะเป็นผู้มอบ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อสนับสนุนให้